สวัสดีครับ ผมในนามของ KamikazeGMBP นะฮะร้านขายของแต่งแท้รถเบนซ์นะครับ วันนี้เป็นผลงานอีกหนึ่งคันนะฮะที่แต่งเป็นแบบมินิมอลนะฮะ ที่ผมมีความภูมิใจที่จะนำเสนอนะฮะ คันนี้เป็น CLS 53 นะครับ น่าจะเป็นคันแรก ๆ ของ ธันวาปี 2020 ซึ่งคันนี้เองเนี่ย จะได้เป็นตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชัน MBUX ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะฮะเป็น 177 นะครับ คันนี้สิ่งที่ อันดับแรกเลยเนี่ยที่คุณลูกค้าเนี่ยออกรถปุ๊บแล้วตรงเข้ามาหาเราเลยคือ ด้านท้ายนี่เลยครับ อย่างหลาย ๆ คันที่ผมได้มีการนำเสนอไปแล้วนะฮะแต่ว่าคันนี้ก็คือ มาตอกย้ำในถึงคุณภาพของความสวยของชิ้นงานอิตาลีคาร์บอนที่จำหน่าย โดยเรานะครับ อย่างที่ทราบนะครับ ชิ้นนี้คือชิ้นงาน ของตัว Mercedes-Benz AMG GT 63 Brabus นะครับ เรามาปรับแบบ adapt แบบเพื่อให้มาใส่ในตัวรหัส C257 CLS 53 CLS 300D CLS 220D AMG นะครับ ได้อย่างสวยงามและลงตัวมาก ปลายท่อนี้เป็นปลายท่อชุดเดิมนะฮะที่มาในตัวของตัวเฟสตัวของตัวเวอร์ชันล่าสุดของ CLS 53 จากของเดิมที่มันจะเป็นสีโครเมียมนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Gloss Black ครับ พอมาติดตั้งเข้ากับไอตัว PPEC Carbon Rear Diffuser นะฮะ ซึ่ง อย่างที่เรียนครับว่าชิ้นนี้ Exclusive นะฮะ เฉพาะที่เราเท่านั้นนะฮะ ความสวย ความบาง ความแนบ การเล่นแสง กรรมวิธีการผลิต Material การประกอบที่ลงตัว ทำให้รถคันนี้ออกมาเป็นแนวแบบมินิมอลแต่งเหมือนไม่ได้แต่งนะฮะ ทรงมันจะคล้ายๆกับ Diffuser เดิม ที่เป็นตัวติดรถของ CLS 53 จากโรงงานมานะฮะ แต่ว่ามามีในส่วนของตัว สันที่ยกขึ้น มีช่องฟินที่ ยาวขึ้น มี curve มีองศา มีฉาก มีสันที่มีความคมนะฮะ แล้วก็อย่างที่เรียนครับว่าเป็น PPEC ก็คือกระบวนการผลิตคาร์บอน ขั้นสูงสุด ของโลกณปัจจุบันนะฮะ ชิ้นงานจะสวยคม ลายผ้าสวย เบา เพียวบางและแข็งแรงครับนะคันนี้ก็เดี๋ยวมาดูภายในกันต่อนะฮะ คันนี้เดี๋ยวคุณลูกค้ารอปรับในส่วนของตัวอะไรที่มันจะมีออกมาใหม่ๆ ก็จะมาติดตั้งเพิ่มเติมในรถคันนี้นะฮะ แต่ว่าในเบื้องต้นก็คือจะได้ตัวด้านท้ายก่อน แล้วก็จะเป็นด้านในในส่วนของภายในนะฮะ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าภายในเอง คันนี้ได้มีการติดตั้งอะไรไปบ้าง มาต่อรับชมภายในนะครับ คันนี้อย่างที่ทราบนะครับว่าคันนี้เป็นตัว MBUX ตัวล่าสุดนะฮะ เวอร์ชันรหัส 177 นะฮะ cluster เนี่ยจะสวยงามมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับคันตัว CLS 53 นะฮะ คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย Performance นะครับ ที่มี OLED AMG Drive Unit นะครับคันพวงนี้ไม่ธรรมดานะฮะ เพราะว่า คุณลูกค้าเนี่ย สั่งในส่วนของ Genuine Part ที่เป็น Original ของโรงงานทั้งหมดนะฮะ มาเริ่มกันเลยนะฮะพวงตัวนี้ฮะ อันนี้เป็นพวง Performance นะฮะของเดิมมาเนี่ยเป็นหนัง Dimanica ด้ายแดงสำหรับตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชันก่อนหน้านั้นนะมันจะเป็นตรงนี้จะเป็น Gloss Black นะครับ ที่เหลือจะเหมือนอย่างเงี้ยประมาณนี้ แต่ สิ่งที่เพิ่มความเก๋แล้วก็ผมแนะนำเลยนะฮะในตัว 43 นะฮะ 45 นะฮะในตัว 53 63 นะฮะ ตัวนี้ฮะ gadget ที่ต้องมีทุกๆคันจริงๆครับนะฮะ ก่อนที่จะถึงพูดถึงตัวนี้นะผมมาดูในส่วน option โดยรวมของในตัวพวงมาลัย Performance ตัวนี้นะฮะ Link at Top นี่ฮะที่ตำแหน่ง 12นาฬิกาเป็น Nappa พวงนี้ทั้งพวงเป็น Nappa หมด ตรงนี้เป็น Perforate Nappa นะครับ ตัวนี้เนี่ยฮะพิเศษตรงนี้เป็น AMG Edition นะครับ คือปกติมันจะเป็นแค่ AMG เฉย อันนี้ครับคุณลูกค้า สั่งเป็น AMG Edition ที่เป็น Original Part ของโรงงานนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ในส่วนของพวงมาลัยเองเนี่ยไอตัว Airbag เองเนี่ยก็เป็น Little Airbag ซึ่งจะเป็นหนังเดินด้ายนะครับ เนี่ยอันนี้เป็น Original ของโรงงานนะครับ คือทั้งพวง Original ของโรงงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็อย่างที่กลับมาในส่วนของตัวนี่ฮะตัวที่ขาดไม่ได้เห็นไหมฮะ มันจะลิงก์กันทั้งหมด 4 จุดเลยนะฮะ จุดแรกคือจุดปุ่มที่พวงมาลัยที่ cluster ที่ตัวจอกลาง แล้วก็ที่ปุ่ม ในส่วนของตัว Center Console นะฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมปรับ ในส่วนใน S เห็นไหมฮะไปแล้วครับเปลี่ยนแล้วนะฮะโหมดทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะฮะโช้คเชิร์กเปลี่ยนหมดเลยนะฮะดูนะฮะเปลี่ยนหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะฮะผมปรับเป็น S S plus เห็นไหมครับเปลี่ยนหมดเลยครับเปลี่ยนทุกจุดลิงก์กันหมด อันนี้คือด้านนี้นะฮะ เสร็จแล้วในส่วนด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายเราปรับโหมดได้ฮะโทษนะฮะ traction นะฮะเนี่ยเราปรับในส่วนsuspension ได้นะฮะ SS plus ซึ่งมันจะลิงก์กันทั้งหมดทุกๆจุดเลยครับ ตัวนี้ปรับเป็น manual หรือว่าAMG Dynamic Manual หรือว่าเป็น Comfort นะฮะเนี่ยปรับได้หมดเลยนะฮะ นี่นะครับ เนี่ยปรับได้หมด นะ start stop ได้หมดนะฮะ tractionได้หมดนะ traction นี่ต้องปรับตอนรถ start เครื่องอยู่นะฮะเนี่ยฮะตอนนี้ปรับไม่ได้แต่เกิด start เครื่องเนี่ยนะฮะผม start เครื่องให้ดูนะฮะ นี่นะฮะเห็นไหมฮะปรับได้เรียบร้อยนะฮะเห็นไหมขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะอันนี้คือ gadget ที่รถ 53 นะฮะ หรือว่ารถที่เป็นตัว performance 43 45 53 63 ต้องมีนะฮะ เรามีสต็อกเลยพร้อมติดตั้งได้ทันทีนะฮะ ตรงนี้เลือก trim ได้นะฮะ จะเป็น stitching แดง stitching ขาว stitching เหลืองนะฮะ เป็นหนัง Dimanica หนัง Alcantara ตรงนี้จะเป็นคาร์บอนไม่คาร์บอน เรามีครบฮะ เดี๋ยว มีทยอยติดตั้งในหลาย ๆ คันแล้วเดี๋ยวในลำดับต่อไปผมจะมาถ่ายให้ชมนะครับ แล้วนอกจากนี้นะฮะในส่วนของตัวพวงมาลัยเท่านั้นยังไม่พอนะฮะ รถคันนี้คุณลูกค้าเจาะจงต้องเป็นเราโดยเท่านั้นเลย เพราะเนื่องจากว่าชิ้นงานนี้มีเราเท่านั้นที่มีจำหน่ายนะครับ คือ Interior Carbon ที่เป็น pure carbon อย่างที่ทราบนะฮะว่าปัจจุบันเนี่ยในส่วนของตัวรุ่นรถรุ่นใหม่ๆออกมาเนี่ยมันจะเป็นลายคาร์บอนแต่มันเป็นภาพพิมพ์ลายมันไม่ใช่เป็น pure carbon จริงๆนะฮะแต่ว่า interior เขาที่จำหน่ายโดยเราเนี่ยในรถรุ่นใหม่ในหลาย ๆ รุ่นนะฮะ213 205 238 257 290 293 167 166 พวกนี้เรามีชิ้นงานที่ มีความสวยกว่าชิ้นงานของโรงงาน ซึ่งชิ้นงานของโรงงานนะฮะ <coughs> เป็นงาน อิตาลีนะฮะ ปูผ้าก็คือ lamination เป็นงานปูผ้านะฮะแต่ของเราที่รถคันนี้ติดตั้งอยู่ ดูนะฮะดูในส่วนของตัว เนี่ย การเล่นแสงนะฮะ ตัวนี้ชิ้นงานจะบางนะครับ เพราะตัวนี้เป็นอิตาลี pure carbon ครับ อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกนะว่าชิ้นงานนี้มีจำหน่ายที่เราเท่านั้น เพราะว่าชิ้นงานพวกนี้มันต้องเปิดโมในแต่ละชิ้นแยกกัน นะฮะ สำหรับคุณลูกค้าเนี่ยที่มีความคลั่งไคล้แล้วก็มีความชื่นชอบในส่วนของตัว อิตาลีทัวร์คาร์บอนเป็นพิเศษนะเราแนะนำเป็นอิตาลีคาร์บอนเพราะว่าดีที่สุดในโลกนะฮะแล้วว่ากระบวนการผลิตเนี่ยมันมี 2 แบบก็คือการเอาชิ้นงานเดิมไปปูผ้า หรือการขึ้นรูปชิ้นงานเดิมทั้งชิ้น ซึ่งตัวนี้เป็นการขึ้นรูปชิ้นงานทั้งชิ้นนะครับ ตัวนี้รอบคันนะรอบคันทั้งหมดมีทั้งหมด 8 ชิ้น part นะครับ รอบคันมี 8 ชิ้น part ซึ่งในของตัวคันนี้คือ 257 เรามีงานในส่วนของ pure carbon นะฮะในส่วนของ 213 E-Class เรามีงาน pure carbon ในส่วนของ 238 E Coupe เรามีงาน pure carbon pure carbon ในส่วนของตัว 238 คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้คัน 238 ที่จัดเต็มได้ใช้ชิ้นงานตัว pure carbon เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งไปเรียบร้อย ส่งลูกค้า happy นะฮะส่งมอบเรียบร้อยนะครับ ก็คุณที่มีความสนใจนะฮะแล้วก็ชื่นชอบและมีความคลั่งไคล้เป็นพิเศษสำหรับงานอิตาลีคาร์บอนนะฮะอยากเรียนเชิญให้มาเทียบงานหรือมาชมผลงานของเรานะฮะที่ร้านนะฮะเทียบงานในท้องตลาดที่มีขายงานปูผ้าทั้งหลายที่มีขายกันเกลื่อนนะฮะลองมาเทียบชิ้นงานของเรา แล้วจะเห็นถึง ความแตกต่าง การที่เราลงทุนเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะฮะแต่ว่าได้ในส่วนของความสวยที่ถูกใจจับใจแล้วก็สามารถสัมผัสได้นะครับ เพิ่มเติมในส่วนของไฮไลท์สำหรับรถที่ เป็นตัว MBUX ล่าสุดนะฮะของ CLS 53 ปี 2021 นะฮะหรือปลายเดือนธันวาปี 2020 ตรงนี้นะฮะ จะไม่มีนาฬิกาตัวนี้มานะครับ เราสามารถติดตั้งนะฮะโดยที่เปลี่ยนในตัวของไอตัวคอนโซลตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ เป็น original part ของโรงงานตัวที่เป็น pure carbon หรือเป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วเพิ่มในส่วนของตัวนาฬิกา ซึ่งจะมีการเปลี่ยนช่องลมตรงนี้นะฮะ แล้วมีการเพิ่มนาฬิกาปกตินาฬิกาที่มีมาเนี่ยจะเป็นแค่ตัวนาฬิกา Mercedes-Benz ตัวนี้ผมใช้เป็น original ของ IWC นะฮะสามารถใช้งานได้ฟังก์ชันครบถ้วนนะครับ เท่าที่ผมทราบเนี่ยตัว 213 Facelift นะฮะตัว CLS 53 เวอร์ชันล่าสุด นะฮะ จะไม่มีนาฬิกาตัวนี้ ของเรามีสต็อกนะครับ คุณที่สนใจเข้ามาดูในส่วนของชิ้นงานจริงนะก่อนที่จะทำการติดตั้งอย่างคันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมถ่ายมาให้ชมว่าเราสามารถติดตั้งโดยใช้ Original Part แล้วก็ การทำงานของนาฬิกาใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ เพราะมันเป็น Original Part ของโรงงาน นะครับ อันนี้คือ 1 ผลงานคุณภาพที่ มีจำหน่ายเฉพาะที่เราเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมในนามของ KamikazeGMBP นะครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณครับ